บ้านโนนสะอาดนี่ก็เกิดขึ้นมาได้มีครอบครัวที่แยกมาจากบ้านหนองคู แล้วก็มีนายเสากับนางพวงมาตั้งรกร้างถิ่นฐานก่อนหมู่ โดยมีไอ้ครอบครัวอีกหลายครอบครัวติดตามมา19ครอบครัว ได้มาตั้งเป็นบ้านโนนยานางอยู่นะ ปัจจุบันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนชื่อว่าเป็นบ้านโนนสะอาด
ก็เดิมทีก็อยู่ในบ้านหนองคู ก็มี ไร่นาอยู่ฟากห้วยข้างทางนี้ มันไปยากมายากหน้าน้ำมากน้ำหลาย ก็มานายากก็เลยย้ายบ้านมาอยู่พี้ โดยการนำของนายเสาชำนาญ ที่อพยพมาอยู่ก่อนหมู่ หลังจากนั้น ก็มี อีกหลายๆคนตามมา ตั้งชื่อบ้านชื่อว่าบ้านโนนยานาง คือบ้าน โนนนี่มันเป็นป่าโนนป่ายานางทั้งเบิด เรียกว่าบ้านโนนยานาง พอมีหมู่บ้านขึ้นหลายๆแล้วขอแยกหมู่บ้านออกมา จากบ้านหนองคูให้ตั้งชื่อหมู่บ้าน ว่าบ้านโนนสะอาด มีผู้นำ หมู่บ้านชื่อนาย อ้วย ชำนาญ เป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนหมู่ คนที่สองก็นายอ่อง ก็ชำนาญคือกัน คนที่สามก็นายลีก็ชำนาญคือกัน คนที่สี่ นาย คูณ ชำนาญ คนที่ห้าก็นายทองดีศรีหานุ คนที่หกนายจันทร์สอนราม คนที่เจ็ด นายตวนชำนาญ คนที่แปดนายเชียดยอดปทุม คนที่10นายทองศรีชำนาญ เอา ไว้ผิดเอาคนที่11นายสุพรรณมติยภักดิ์ แล้วก็ มี พื้นที่ของหมู่บ้านที่ต้องรับผิดชอบ อยู่ 1,400 ไร่ ก็เป็นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์นำแล้วก็เป็นที่สาธารณประโยชน์เช่นลำห้วย ห้วยยางและห้วยคา แล้วก็หนองก็มีหนองยาป้อง ที่เป็นที่สาธารณประโยชน์ ตั้งที่ป่ามันกว้างดงนาก็ เป็นที่ทำเลสัตว์ทำเลเลี้ยงสัตว์นำ รวมแล้วทั้งหมดก็ที่ ราว400กว่าไร่ 1,400กว่าไร่ ซึ่งที่สาธารณะรวมกันแล้วเป็นดอนปู่ตาแน่ป่าช้านำ
หมู่บ้านนี้เกิดขึ้นมาคือเพิ่นแยกย้ายออกมาจากบ้านหนองคู คือพ่อใหญ่อ้วยพ่อใหญ่พานพ่อใหญ่บุญทันพ่อใหญ่เสา เพิ่นมาตั้งเป็นหมู่บ้านโนนสะอาด ตะกี้เพิ่นอยู่หนองคู แล้วก็มามีผู้ใหญ่อ้วย ผู้ใหญ่ ลีผู้ใหญ่ทองดีผู้ใหญ่คุณ แล้วก็พ่อใหญ่ จัน แล้วก็ พ่อใหญ่ตวนแล้วก็พ่อใหญ่ เสียด แล้วก็พ่อใหญ่ทองศรีแล้วก็ว่าพ่อใหญ่สุขัน